ดีครับ วันนี้ก็จะมาแจกโปรเกม Pixel กันชื่อ Pixel นะ Pixel กัน Pixel กันหรือเปล่าไม่รู้ 3D นะ ก็วันนี้ก็จะมาโปรนะครับ วันนี้จะมาแจกโปร นี่ครับก็เข้าไป ดูของกันก่อนนะครับ คุณจะเห็นว่า ทุกอย่างเนี่ยราคา0 บาทหมดเลยนะครับก็ กดซื้อได้นะแต่ผมกดซื้อไปหมดแล้ว นะครับผมจะใช้อาวุธอะไรดี อันนี้ดีกว่า โอเคนะครับ ปืนพกก็เอาเป็นปืนนี้ก่อน นี่ดาบเป็น ไอ้นี่เลยนะครับซอมบี้ อันนี้ก็เอาเป็น ไม่เอายังไม่เปลี่ยน เอาเป็นธนูครับธนูแม่งโหด อาวุธกีดของเราก็ เอานี้ไปกัน เพนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน เอาด่านอะไรดี ด่านนี้กันนะครับ โอเคแล้วเราจะเล่นด่านมีดกัน ก็ผมจะแจกโปร ทุกวันนะครับวันละ2คลิป นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ โอเค ก็อะไรเนี่ย ได้ไหมได้ไหม โอ้เขมือบได้ด้วย มันเขมือบได้นะครับ ซอมบี้นักเขมือบ โอ้โห2 ทีนี่ก็ตายแล้ว โอ้อะไรเนี่ย แบบผมขอเปลี่ยนนะเป็นดาบ โอเคนี่ไง อ๋อดาบนี้โหดมากๆเลยเวลากดค้างแล้วก็ตีมันจะตายแล้วนะครับทีเดียว ตายยังตายแล้ว โหดมากดาบนี้ แต่ข้อเสียของมันก็เยอะอยู่ ไม่ไหวแล้ววิ่งจากตาวอเลย เคนเก่งมากเลยนะ อือฮึ อืม ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้ววันต่อไปผมจะมาแจกอีกนะครับ วันนี้สวัสดีครับ